สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มาเรามาดูกันสูตรเด่นบนนะคะสูตรนี้ก็ยังเดินดีนะคะ มาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ มาการคำนวณนะคะ ในคลิปนี้จะมีอยู่2สูตรนะที่ท่านผู้ชมขอมานะคะ กับสูตรอันนี้นะคะจะอยู่ในคลิปเดียวกันนะคะ นี่ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะ นี่ก็จะเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย อีกสูตรนะคะ คนละงวดกันนะคะ เอามาบวกกันนะคะท่านผู้ชม0บวก8นะคะ ก็เป็น8นะ8 9นะคะ8 9งวดที่2ค่ะ2บวก2บวก9นะคะก็เป็น1ค่ะ1 2นะคะ งวดนี้ออกที่ ใช่หรือเปล่า ใช่แล้วค่ะ1 1 1 1 6ค่ะ ดูงวดที่3นะคะ8บวก1นะคะก็เป็น9ค่ะ90ค่ะ งวดนี้ออกที่690นะคะ690เข้า2ตัวเลยนะ งวดที่4กันนะคะ9บวก9นะคะก็เป็น8ค่ะ8 9อย่างนี้ค่ะ งวดนี้ออกที่เดี๋ยวนะรอแป๊บนะ593นะคะ มาอีกงวดที่5กันค่ะ1บวก9นะคะก็เป็น0นะคะ0 1ค่ะ0 1ก็เข้าที่เลข0นี้นะคะ มาหลัก10ค่ะมา10หน่วยนะคะท่านผู้ชม คำนวณกันต่อนะคะ9บวก0นะคะก็เป็น9นะคะ90ค่ะ หางวดที่เพิ่งออกไปค่ะ อุ้ย มาที่หลัก10นะคะ รู้สึกว่ามา10หน่วย10หน่วยเลยนะสูตรนี้ เรามาดูงวดที่จะออกกัน อันนี้จะเป็นหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะที่เรามาคำนวณนะคะ9บวก0นะคะก็ยังเป็น9นะคะ90ค่ะเรามาดูอีกสูตรนะคะอีกสูตรหนึ่งนะที่ท่านผู้ชมขอมานะ นี่ค่ะอันนี้จะ อีกสูตรนี้นะนี่จะเป็นหลัก อธิบายไปเลยยังน่าจะ ไม่ได้อธิบายเนาะ ก็ อันนี้เป็นหลักแสนนะคะหลักหมื่นหลักพัน หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะเอารางวัลที่1มาตั้งเสร็จแล้วก็บวกกันนะคะ99นะคะก็เป็น8ค่ะ8บวก6ค่ะก็เป็น4ค่ะ4บวก2นะคะก็เป็น6นะคะ6บวกค่าแต้มเป็น1แบบนี้แล้วก็เพิ่มอีก1แต้มนะคะ ใช่ที่ไหนลดค่ะลด1แต้มค่ะขอโทษขออภัยค่ะ อันนี้ลด1แต้มนะคะ สีมันไม่ค่อยเห็นชัดเนาะ งวดที่2นะคะ88นะคะก็เป็น6ค่ะ บวก4เป็น0นะคะบวก8เป็น8ค่ะ8 3 2อย่างนี้ค่ะ อันนี้คือลดแต้มนะคะ เข้าที่หลักหน่วยค่ะ มาอีกงวดที่3ค่ะ99ก็เป็น8ค่ะแล้วบวก9อีกทีนะคะก็ลงท้ายเลข7ค่ะ7บวก5นะคะก็เป็น12ค่ะ2 7 6อย่างนี้ค่ะ ก็ยังเข้าหลักหน่วยอยู่นะคะ อีกงวดที่4กันค่ะ99ก็ยังเป็น8นะคะบวก1บวก1นะคะก็เป็น0นะคะ0 5 4อย่างนี้ค่ะ อันนี้สูตรหลักหน่วยหรือเปล่าเนี่ยสงสัยช้าง น่าจะลืมหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไรตามนี้ก็ได้เนาะ มาดูงวดที่5กันค่ะ22ก็เป็น4นะคะบวก6ก็เป็น0ค่ะบวก9ก็เป็น9ค่ะ9 4 3นะคะ9 4 3ก็เข้าทั้งหลัก10หลักหน่วยนะคะ ดูอีกงวดที่6กัน55ก็เป็น0ค่ะแล้วก็บวก5เป็น15นะคะมาบวก9อีกทีนะคะลงท้ายเลข4ค่ะ4 4 9นะคะ4 9 8ค่ะ ก็ยังมาที่หลักหน่วยอยู่นะคะ นี่เป็นสูตรหลักหน่วยหรือเปล่าวะเนี่ย มาต่อกันงวดที่เพิ่งออกไปค่ะ55ก็เป็น0นะคะบวก5ก็เป็น15นะคะแล้วบวก0ก็ยังเป็น5นะคะ509ค่ะ อันนี้กลับมาหลัก10แล้วเนาะ หลัก10หลักร้อย งวดที่จะออกกันค่ะ เอาหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนที่งวดที่เพิ่งออกไปค่ะ มาบวกกันค่ะ44ก็เป็น8ค่ะ8บวก5ก็เป็น13นะคะบวก0ก็ยังเป็น3นะคะ เว้ย3 8 7อย่างนี้ค่ะ ท่านผู้ชมคิดว่าในนี้มีหรือเปล่านะคะ พี่ช้างก็คิดอยู่นะคะ มีแน่ๆนะคะแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนเนาะ เมื่อกี้เราลงไป สูตรเด่นนะคะเดี๋ยวเราเอาเทปชนกันสักหน่อยนะ ท่านผู้ชมขอโทษไปอันนี้ต้องเป็น A8 ค่ะไม่ใช่ A9 A8 นะคะ A9 คือตัวนี้ค่ะ A9 คือตัวนี้นะ มาเรามาดูกันการเดินทางของเขานะ เขาไม่ชนกันเลยอะท่านผู้ชม หรือว่าเขาอาจจะมาสูตรละตัว ถ้าสมมติว่าเขาจะมาสูตรละตัวนะคะ อันนี้ก็เด่นนะ นี่ก็เด่นนะคะ ใช่ไหมคะ เด่นเช่นกันนะคะ พูดไม่ออก บอกไม่ถูกนะคะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะเอาไปเน้นตัวไหนบ้างนะคะ ตัวนี้ก็เด่นนะ ไม่รู้ว่าศูนย์จะมาหรือเปล่านะ คิดอยู่นะคะ หรือว่าไม่มา หรือว่าจะไปล่าง หรือว่าไง นี่เขาก็ชนกัน แต่มีแต่งวดนี้ไม่ชนกัน น่าจะมาสูตรละตัวนะท่านผู้ชมนะ สองสูตรนี้ ท่านผู้ชมก็ลองดูนะคะ ชอบตัวนี้ก็เอาตัวนี้มาจับคู่ค่ะ จับคู่นะคะ คู่โต๊ดนะคะ แคปไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาพบกันสูตร2ตัวบนกันนะคะ ว่าเขาจะมาชนกับในนี้หรือเปล่านะ หรือว่าเด่นบนยังมีนะคะ เด่นบนที่สุด สูตรเก่าของเรานะคะ สูตรเก่าสูตรนี้เคยหลุดไปแค่งวดเดียวแล้วกลับมาเดินต่อยาวเลยนะคะ เรามาพบกัน สูตรเก่าของเรานะคะ อันนี้ TFC บอกว่าเป็นสูตรนี้ค่ะ TFC ขอมานะคะ เป็นสูตรนี้นะคะ ก็ จัดให้แล้วนะคะ เป็นสูตรนี้นะคะ เนี่ยพี่ช้างก็คำนวณย้อนหลังให้ FC ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ให้เห็นสักนิดนะคะ นี่จะเป็นสูตร A8 นะคะ ก็ลงให้แล้วนะ ก็ขอให้โชคดี A8 เป็นตัวนี้นะคะ ก็ขอให้โชคดีและเฮงๆปังๆทุกท่านทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ